สวัสดีครับผมวันนี้อยู่ในช่อง ชายวินนี่นั่นเองฮะ ในวันนี้เนี่ยผมก็จะมาเล่นเกม Minecraft ช้างนั่นเองนะฮะ เมื่อกี้หลุดเข้าไปนั่นเองนะฮะในวันนี้เนี่ยผมก็จะมาเล่นเกม Minecraft ช้างแบบดั้งเดิมนั่นเองฮะ การเล่น Minecraft ช้างดั้งเดิมเนี่ย มันเป็น Minecraft ที่โคตรจะเออ Minecraft ช้างดั้งเดิม ที่แบบอยากตายเลยฮะ ถ้าเรียกว่าดั้งเดิมนี่อือหือตายหาเลย ตายกว่าที่คิดเนี่ย Minecraft ช้างตัวผู้มีอะไรมาบ้างไปดูกันเลย Minecraft ช้างตัวผู้ผมเคยเล่นแล้วฮะ แต่ว่านี่มันมาจากโทรศัพท์ใหม่นั่นเองฮะ อ่า ผมเคยเล่นในโทรศัพท์เก่านะฮะโคตรดีเลย แต่ว่าในโทรศัพท์เก่าอื้อหือแย่สุดๆเลย แบบโอ้โหหลุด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 เลย และในวันนี้เนี่ยผมก็จะกลับมาเล่น Minecraft ช้างอีกเช่นเคย แต่ว่าทำไมวันนี้โหลดนานจังเลยวะ โอเค มาเราไปลุยกันเลย โอ้โหว่าลุยปุ๊บมาปั๊บเลย Minecraft ช้างตัวบู นั่นเอง โอเค มึงตายเถอะไอสัตว์มึงเดี๋ยวมึงตายเลยบ๊ายบาย